คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคาย และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมผิดต่อศีลธรรมอันดี เด็กน้อยทั้งหลาย อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง มีการใช้คำเพศ และการใช้ภาษาที่หยาบคาย คนหัวครัวเท่านั้นถึงจะดูได้ โลกสวยปิดไปซะ พร้อมแล้วไปเชิญชมกันครับผม
วันนี้พี่ขอทำเป็นคลิปสั้นๆกันแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกแค่ อยากจะขอบคุณในคริสมันที่มาร่วมรายการบ่อย แล้วก็ไม่เคยขอค่าตรงค่าตัวอะไรเลย เหมือนช่วยพี่ทำงานฟรีอะเนาะก็เลยกะว่าวันนี้เดี๋ยวขอเลี้ยงอาหารดีๆ ให้กับคริสสักมื้อหนึ่งแล้วก็อยากจะเลี้ยงป๊อปด้วยป๊อปเองก็
ดีดี
ก็น่ารักโอเคนะป๊อปนะ
ครับผมก็คือก็เห็นใจมันนะมันก็แบบยังเรียนอยู่อะพี่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีเวลาการทำงานด้วยเรียนไปด้วย
ไม่ค่อยมีตังค์แค่
ครับมันก็ไม่ค่อยมีมันก็ใช้ใช้จ่ายเยอะ
โอเคโอเคเดี๋ยวจัดให้กันเลยนะ
ครับผมไปละ
เนี่ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
โอเคร้านดีๆนะ
โอเคเลยจัดไป นี่เท่มากอันนี้คนขับรถเมล์นะครับผมเท่เทสัตว์โอ้เฟี้ยวมากเฟี้ยวมากคนโน่นดูเวลาเหลือตั้งนาทีครึ่ง ไฟแดงที่นี่นะครับสองสามนาที โอเคถึงละ รู้ไหม
เนี่ย
ร้านเหรอ
เออ
นู่นไงนู่นนู่นนู่น
มันข้าวต้มนี่หว่า
เอา เอาร้านข้าวต้มดิ
เดี๋ยวบอกไปหากินดีๆไง
ไอ้สัตว์มึงมีนมไหม
ไม่มี
มีจิ๋มไหม
ไม่มี
โอ้แค่นี้รู้แล้วไอ้ป๊อป
โอ้อะไรวะ สองหนึ่ง
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่ครับ
เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ประชาชน request ตลอดเวลาโคพี่คิดเป็นอะไรมากกับผู้ชายคนนี้เป็นอะไรมากที่นั่งก่อนนั่งก่อนวันนี้ก็ เป็นเทปที่น้องๆหลายคนเนี่ย request เข้ามาบอกว่าสายแดกเหล้าอยากรู้ว่ากับแกล้มอะไรอ่ะกินแล้วดีบ้างอะไรกินแล้วไม่ดีเพราะในวันนี้เนี่ยเราจะมานั่งวิเคราะห์เลยว่าร้านข้าวต้มเนี่ยกับแกล้มแบบไหน
ครับผม
lean กินได้แบบไหนไม่ lean กินไม่ได้แต่ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าวันนี้เราอาจจะมีการดื่มเครื่องดื่มที่มีความคล้ายคลึงกับน้ำเก๊กฮวย
ครับผม
อย่าเข้าใจผิดคิดว่ามันคือเก๊กฮวยนะครับเหล้าแม่งนั่นแหละ ครับผมไอ้จัดกูจะสี่สิบแล้วแดกเหล้าหน่อยมาดราม่ากันอีกระยำจริงๆเพราะใครที่เป็นพวกโลกสวยหรือเด็กที่ไม่อยากจะโดนยุยวนเยาวชนทั้งหลายเนี่ยเยาวชนหัวครัวทั้งหลายนะครับผมถ้ามึงเขียนว่ามันเป็นภาพที่อนาจารมึงเปลี่ยนช่องไปดูเลยมึงไปดู
เออ อ่าถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
แล้วเออมึงมึงเปลี่ยนไปเลยโอเค
ครับ
ธรรมดาชอบกินกับแกล้มอะไรที่สุดเวลามาร้านแบบนี้
ไอ้กุ้งอบวุ้นเส้นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แน่นอนว่าส้มตำอะไรแบบเนี้ยครับ
อ่า ชอบกินแบบไหนสั่งมาเลยแล้วเดี๋ยวเรามานั่งวิเคราะห์กัน
โอเคได้เลย
ของผมเอาหอยแครงครับ
เอาแจ้งสั่งนะครับ
เอาแบบว่าเมนทะลักอะเมนทะลักหอยเมนทะลัก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มาร้านเนี่ยเพราะว่าชาวบ้านบอกว่าพี่ช่วงหลังเนี่ยทำแต่ของไฮโซกินไม่ได้ เราเลยแบบมามาแบบบ้านๆดินๆแต่ว่าอยากสั่งอะไรสั่งมาไม่ว่า
เดี๋ยวหาหน้ากับแก้มอยู่
ถือว่าเป็น เป็นการเป็นการขอบคุณเป็นการขอบคุณ มาถ่ายรายการให้ไม่เคยคิดตังค์กูเลย นี่ไม่ได้เป็นการโฆษณาแอลกอฮอล์แต่ใดๆไม่ได้เป็นการชักชวนเชิญชวนพี่ขอบอกเลยว่าแอลกอฮอล์เหล้าเบียร์วิสกี้รสชาติระยำหมาหมด
เป็นลาบ
เหี้ยเราสุขภาพ
ไก่แล้วกันครับ
เสียตังค์อย่าไปแดกคนแดกแม่งโง่ถูกไหมครับอย่าไปกินอย่าไปสนใจมัน ครับผมอันนี้คือถ่ายทำรายการถ้าไม่ถ่ายทำรายการกูไม่แดกหรอก
<laughs> เป็นลาบไก่
รับกันนะรับกันนะ
เอาเป็นไส้ทอดกระเทียมยำไหมเออยังไม่มียำเนี่ย
เออ
ชอบยำอะไรคิดชอบยำอะไร
ผมชอบกินยำถั่วพูครับ
บ้าป่ะ
อ่ายำคนเพชรครับ
เย็ดคนทำเหรอครับผม
ครับผม
ดูหน้าคนทำหรือยังครับผม
อ้าวชิบหายนี่ผู้ชายว่ะ
ครับผมยำหัวคำเม็ดไหมยำหัวคำเม็ด
โอ้ก็เดี๋ยวหัวมันจะแตกกันเลย
อ๋ออ๋อยำปลาเจ็ดยำปลาเจ็ด
ก็นี่นี่ยำปลาเจ็ดไอ้นี่ไอ้นี่เลยบอกเลย
ยำปลาเจ็ดเฮ้ยไม่จริงหรอกโอ้ของขาดจะตาย
อันนี้ยำไปยัง ครับผม โอเค แหมกูเห็นรูปที่มึงส่งให้น้องให้ให้เพื่อนมึงนะ เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนหน้าตาเขาหล่อเขาเขาได้บ่อยเขาได้บ่อยเขาได้บ่อย
ไม่มีหรอกไม่มีไม่มี
แต่คนนี้คนนี้คนนี้โอเคคนนี้กำตังชักว่าวที่บ้าน
คือเวลาไปเที่ยวกับมันอ่ะต้องเอามันไปด้วยเว้ยเพราะว่าถ้าผมไปคนเดียวผมไม่ได้
อ่า อ๋ออ๋อ
อันนี้อาศัยเพื่อนเพื่อนของผู้หญิงอีกคนนึงใช่
ทำไมอ่ะ อ๋อ
อ๋อเขาเรียกว่าล่อตัวสำรองใช่ไหมล่อสำรอง
ใช่ใช่ตัวสำรอง
คนชอบแบ่งปันกับเพื่อนนะฮะเราก็ต้องพาเพื่อนแล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนด้วยครับเออ
ครับผม โอ้ครับผม
อะไรดีๆสิ่งดีๆทั้งนั้น
แบ่งปันหรือแบ่งฟันครับผม
ไม่ค่อยแบ่งปันนะไอ้อันนี้อันนี้เก็บตลอดเลยเก็บเงียบด้วย
ฟันดะใช่ไหมฟันดะ
เดี๋ยว
ปันผู้หญิงเนี่ยครับผม
เดี๋ยวป๊อปป๊อปอย่าขายเพื่อนป๊อปอย่าขาย
ครับผม ดื่มหรือปล้นวะเนี่ยแป๊บนึงนะเอามาเอากับข้าวกับข้าวลงกับข้าวลงกับข้าวลงสองจานแรกที่พี่สั่งมาคนที่ติดตามรายการพี่จะรู้ดีว่าสองอย่างนี้คือซุปเปอร์กับแกล้ม
ซุปเปอร์กับแก้ม
หอยหอยแครงเคยไหม หอยแครงเนี่ยนะครับผมหนึ่งร้อยกรัมให้พลังงานประมาณเจ็ดสิบแคลอรี่ครับน้อยมากแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือโปรตีน
อ่า
fat น้อยมากเอา
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับผม เลือด
เลือดทำไมครับ
หลายคนไม่รู้ เพราะว่าแคลอรี่เนี่ยหนึ่งร้อยกรัมให้พลังงานเพียงแค่ห้าสิบห้าแคลอรี่ปูดอง
ปูดอง
ปูดองนี่ก็สุดยอด superfood เหมือนกันแคลอรี่ประมาณเท่าๆกับหอยแครงนะครับผมหนึ่งร้อยกรัมให้พลังงานประมาณเจ็ดสิบแคลอรี่
อืม ครับ
นี่ปูอะไรอร่อยที่สุดในโลกครับพี่คริสปูโกโปโกนี่แหละ
โอ้โหครับผม
เราต้องขอย้ำนะครับว่าเหล้าทุกยี่ห้อบนโลกนี้รสชาติเหี้ยและยำหมามากอย่าไปแตะอย่าไปยุ่งไม่อร่อยเลยครับผม
ครับผม ใช่ใช่อย่าไปยุ่งกับมัน
เอออย่างแย่
ตัดมันไปจากชีวิต
ใช่ไม่ดีไม่ได้เรื่องเลยโอ้เหี้ยอย่างเหม็นเลยโอ้โหรสชาติ
โอ้โห
อันนี้พี่ป๊อปสั่งนะครับผมแน่นอนมันน่าจะเป็นสิ่งที่อร่อยสุดบนโต๊ะนี้
ครับ
เพราะว่าพลังงานมันสูงที่สุดเช่นกันครับผม
ถูกต้อง
อันนี้คือไส้ตันทอดใช่ไหม
ไส้ตันทอดใช่ใช่ครับ
ไส้เนี่ยถ้าแบบมาดิบๆเลยนะครับหนึ่งร้อยกรัมให้พลังงานหนึ่งร้อยหกสิบห้าแคลอรี่
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นพี่ว่าหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยพลังงานได้อยู่ประมาณสักสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบแคลอรี่มากกว่าเลือดเนี่ยสี่ถึงห้าเท่าถ้ามึงจะแดกนี่จานหนึ่งอ่ะมึงแดกนี่ได้สี่ถึงห้าจาน
อิ่มกว่าด้วย
อิ่มกว่าและที่สำคัญก็คือพลังงานตรงนี้นะพี่พี่พี่คริส
เผลอๆครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นแฟต
ใช่ ระหว่างที่พี่คริสไปขี้นะครับผมเดี๋ยวพี่ขอพูดถึงเรื่องของกับแกล้มต่อแล้วกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นคลาสสิกกับแกล้มมากจุ้งแช่น้ำปลาหลายคนไม่รู้นะครับว่าในบรรดาไก่หมูเนื้อกุ้งปลาเนี่ยอีดอกเนี่ยแคลอรี่ต่ำที่สุดครับ ทานสุดยอดต่อหนึ่งร้อยกรัมนะครับกุ้งให้พลังงานเจ็ดสิบแคลอรี่เท่านั้นเองนะครับและเป็นโปรตีน แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ อยากผอมแดกอันนี้ไม่ต้องกลัวเลยส่วนลาบไก่นะครับถ้าเกิดว่าขอเขาได้ ให้เขาลอกหนังออกเนี่ยร้อยกรัมให้พลังงานหนึ่งร้อยสิบแคลอรี่แต่ถ้าเกิดมีหนังสับเข้าไปด้วยหนึ่งร้อยกรัมให้พลังงานหนึ่งร้อยหกสิบห้าแคลอรี่นะครับไงโปรตีนก็ยังดีอยู่คือพี่จะบอกเสมอนะว่าจริงๆแล้วอาหารไทยเนี่ยโคตร healthy เลยเพราะว่าไม่ค่อยมีน้ำมันในการทำนี่ก็ไม่มีน้ำมันอาหารอีสานเนี่ยดีมากทุกอย่างเลยนะครับพวกยำพวกลาบเป็ดย่างไก่ย่างหมูย่างโอเคหมดไปครับอันนี้เรามาเขาเรียกว่าแก้ myth ความเชื่อของยำวุ้นเส้นว่ามันผอมมันเป็นอาหารลดน้ำหนักจริงหรือเปล่านะครับผมโอเคเอาตัวเลขแบบว่าทางวิทยาศาสตร์เลย
ครับผม ครับ
ยำวุ้นเส้นเนี่ยก็ไม่ได้มี fat แต่ว่ามันคือคาร์โบไฮเดรตหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่งร้อยกรัมให้หนึ่งร้อยสิบห้าแคลอรี่ประมาณข้าวครับผม
ครับผม
มันก็เหมือนแดกข้าวนั่นแหละครับผมแต่ปลาหมึกเนี่ยสิส่วนตัวแล้วพี่คริสคิดว่ามันน่าจะอ้วนหรือไม่อ้วน
ผมคิดว่าปลาหมึกเนี่ยน่าจะน่าจะอ้วน
อ่า
แล้วก็คอเลสเตอรอลอะไรมันสูงแต่เราต้องมาลองดูกันนะ
อ่า คนหลายคนจะบอกว่าปลาหมึกเนี่ยคอเลสเตอรอลสูงแต่ในความเป็นจริงแล้วคือกูไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเกี่ยวกับคอเลสเตอรอลเลยกูเลยบอกมึงไม่ได้
ครับ <laughs> อ่าถูกต้องถูกต้องแต่ผมว่าคนมันพอพอมันมีความเชื่อว่าคอเลสเตอรอลสูงเขาเลยเข้าใจไปว่ามัน
ครับผม อ้วน
มันอ้วนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
จริงๆแล้วไม่อ้วนเลย
ไม่อ้วนเลย
ลองกินดูเนี่ยมันแทบจะไม่มีความมันเลยดูจากน้ำยำเนี่ย
ครับ
มันไม่มี มันก็เนื้อมันก็จะแบบ เด้งๆคล้ายๆเออเด้งๆแต่ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันมัน
ขาวเด้ง
เรา healthy ซึ่งจริงแล้วไม่เลวปลาหมึกหนึ่งร้อยกรัมให้พลังงานเก้าสิบสองแคลอรี่โปรตีน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ๆโอ้
ขอสรุปนะครับคืออย่างที่บอกเราวันนี้เป็นเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม
ครับผม ครับ
สุราดื่มได้ไหมดื่มได้ถ้าคุณเข้าใจแคลอรี่ขวดหนึ่งพลังงานสูงมากที่บอกแต่ถ้าคุณ plan มาตั้งแต่ต้นแล้วแหละว่าวันนี้เนี่ยคุณจะดื่มสุราคุณก็ plan มาเลยว่าคุณจะกินเท่าไหร่
ครับ
ของที่ดีนะครับอาหารไทยพวกกับแกล้มเนี่ยดีเกือบหมด
ครับ
หลีกเลี่ยงของผัดของทอดเหมือนเดิมเลย
ครับผมแล้วก็ยังไงก็ขอฝากด้วยนะฮะว่าถ้าหากมีความประสงค์จะกินเหล้าให้ควบคุมให้กินอย่างมีสติอย่าขับรถแล้วก็ถ้าเป็นเยาวชนได้โปรดอย่าเพิ่งกินรอโตก่อนนะฮะโตมีความคิดตัดสินใจได้ดีกว่านี้แล้วค่อยกินนะฮะ
ใช่ครับ ฝากผลงานหน่อย
ครับผมอ่าก็ติดตามผมได้ที่ช่องทาง Facebook Chris Jonathan Rai Chef หรือ ไอ จี Mango underscore Chris เก้าสิบสี่
ขอบคุณมากนะครับพี่คริสครับ
ขอบคุณฮะขอบคุณครับและยินดีมาร่วม
ครับผม ขอขอ unsung hero หน่อยพี่ป๊อป
ครับ
ครับ
ฝากเนื้อฝากตัวหน่อยไหนๆก็วันนี้มาร่วมคลิปกับเราแล้ว
สวัสดีครับผมป๊อปเนกตี้นะครับผมก็ ไอ จี นะครับผมป๊อปเนกตี้แดงนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้แล้วก็ Facebook นะครับชันชัยจันทานะครับฝากด้วยรับงานถ่ายรูปรับงานตัดต่อนะครับ
แนะนำว่าอยากติดตามเฟซ
เจอกันใหม่เทปหน้าเชียร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ